ผมสวัสดีครับพบกับผม Big Diy Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับผม 500 วัตต์นะครับ เป็น Modify Sine Wave นะครับผม อาการของมันก็คือ เนี่ยครับ เฟสไหม้นะครับผมเฟส ภาคขับไหม้นะครับแล้วก็ภาค off ก็ช็อตนะครับผม ครับ นะครับอันนี้ได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับผม เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ อาการนี้คือใช้ไฟมากนะครับ ใช้โหลดมากนะครับ ทำให้ IC ระเบิดเลยนะครับทรานซิสเตอร์ระเบิด วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับคือ เราต้องต่อไฟเข้าก่อนนะครับ ครับแล้วก็ลอยอุปกรณ์ออกนะครับ ลอยอุปกรณ์สองฝั่งนี้ออกนะครับผม แล้วก็วัด ขาเกต กับขาซ้อนนะครับ วัดขาหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม เนี่ย ขาหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายนะครับ กับขาสามนะครับ นับจากซ้ายไปขวานะครับผม ว่าไฟมันออกไหมครับผมไฟมันออกอยู่ประมาณ 4.5 โวลต์นะครับ ถ้าไฟไม่ออก ก็ต้องไล่ดูครับว่าไฟมันไม่ออกเพราะอะไรนะครับผม ต้องมาดูที่ IC นะครับผลิตภัณฑ์นะครับผม ถ้ามันเสียไฟมันจะไม่ออกนะครับ ครับผม แล้วก็มาวัดฟิวส์ดูว่าขาดไหมนะครับฟิวส์40 แอมป์นี่นะครับสองตัวนี้ นี่นะครับผม วัดดูว่าตอนแรกอ่ะต้องวัดฟิวส์ก่อนว่าขาดไหมนะครับผมแล้วก็ดูใต้ปริ้นว่ามันมีอะไรไหมนะครับมันเสียตรงไหนไหมครับผม เราเช็คพวกไดโอนะครับ พวกปิดล่อนนะครับพวก R นะครับผม เช็คให้หมดก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ เฟสนะครับผม ก่อนที่จะใส่เฟสก็ต้องวัดไฟก่อนนะครับเนี่ย ไฟว่ามันออกไหมนะครับผม ว่ามันช็อตไหมนะครับ ถ้ามันออกแล้วก็มาวัดไดโอดฝั่งขาออกนะครับ นี่นะครับ วัดทุกตัวว่ามันช็อตมันอะไรไหมนะครับส่วนมาก ถ้าใช้โหลดเกินไดโอด ก็จะไปเหมือนกันนะครับผมไดโอดจะไปก่อน ไดโอดจะไปก่อนนะครับ จะเสียก่อนนะครับผม แล้วก็ มาเป็น ภาค input เนี่ยครับจะเสีย ครับผม ครับผม อันนี้คือทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ คือตอนนี้คือพร้อมจะส่งงานแล้วนะครับ คือวิดีโอซ่อมยังมันหายไปนะครับผม ก็เลยต้องคล้ายๆกึ่งรีวิวแล้วครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Big Diy Channel ด้วยนะครับผม